กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร ดู
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 พฤศจิกายน 2563 ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ ในส่วนของการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ สัปดาห์นี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์และกำกับการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ของสถานประกอบกิจการประเภทศูนย์กระจายสินค้า จำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้าง ตกแต่งบ้าน ให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ และจำหน่ายก๊าซปิโตรเลียมเหลว โดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกซ้อมจำนวน 684 คน ทั้งนี้การฝึกซ้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านความปลอดภัย และเนื่องในวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน 12 พฤศจิกายน 2563 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดขอนแก่น จัดกิจกรรมวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานประจำปี 2563 ณ วัดหนองแวงพระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยมีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับอัคคีภัย การสาธิตการใช้ถังดับเพลิง และถวายน้ำปานะ แก่พระเณร พร้อมกับมอบถังดับเพลิงให้กับวัดเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไป เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 เวลา 7 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ร่วมงานพิธีวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ณ ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายวรทัศน์ ธุลีจันทร์ เป็นประธานในพิธี และในวันเดียวกันเวลา 10 นาฬิกา ได้ร่วมงานพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทย เนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2563 ณ วัดธาตุพระอารามหลวง จังหวัดขอนแก่น โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายสุเทพ มณีโชติ เป็นประธานในพิธี และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างทำงานประเภทกิจการขายส่งอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภค จำหน่ายรถจักรยานยนต์ และขนส่งสินค้าจำนวน 3 คน ให้ได้รับเงินค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าชดเชย เงินประกันการทำงาน เป็นเงิน 50,473 บาท ค่ะ และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข 043-236-737 ต่อ 103 หรือ 104 ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ